สวัสดีนะครับวันนี้ก็พบศิษยาภิบาลในวันอังคารที่ 17 มกราคมพระธรรมลูกาบทที่ 19 ข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 27 อีกหนึ่งคำอุปมาที่พระเยซูยกขึ้นมาเพื่อสอนประชาชน นะครับที่พูดถึงในข้อที่ 11 ผมตั้งหัวข้อว่าเจ้านายองค์หนึ่ง เจ้านายองค์นี้ก็คือหมายถึงตัวพระเยซูเอง พูดถึงทาสทาสนั้นก็คือคริสเตียนชาวเมืองก็คือชาวยิวคนยิวนะครับพระเยซูเดินทางไปเมืองไกลก็คือกลับไปหาพระบิดาหลังจากเป็นขึ้นมาจากความตาย แล้ว ทำไมพระองค์กลับจากแล้วจะกลับมาอีก นายคนนี้ก็คือหมายถึงการเสด็จกลับมาของพระเยซู ผมเอง แบ่งให้เข้าใจง่ายๆเพราะพระคัมภีร์พูดถึงบุคคลสองบุคคล ด้วยกัน บุคคลที่หนึ่งก็คือทาสบุคคลที่สองก็คือชาวเมือง ให้เรามาดูนะครับทาสนะครับปรากฏอยู่ในข้อที่13กับข้อที่15ผมเพื่อเข้าใจง่ายๆผมจะแบ่งคือ1นะครับเสด็จมาครั้งที่1พระองค์เสด็จมาครั้งแรกนะครับอย่างที่พูดไปแล้วพระองค์มาสิ้นพระชนม์ แล้วพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแต่ก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับไป เมืองไกลหรือกลับไปหาพระบิดาพระองค์ทำ ในที่นี้บอกกับพวกเราใน 1.1 คือทรงมอบคือเงิน10 มีนา นะครับให้กับทาสนะของพระองค์ทาสนี้ก็คือที่เราพูดไปแล้วก็คือคริสเตียนพระเจ้า ก่อนจากไป นะครับพระองค์ได้ทรงมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบหรืออาจจะเป็น หมายถึงของประทานพรสวรรค์ความสามารถความรู้ต่างๆ ให้กับพวกเรา ทุกคน นะครับโดยเฉพาะของประทานพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่ามีแก่ทุกคนใน 1.2 ครับพระองค์ไม่เพียงแต่มอบแต่พระองค์ทรงบัญชา ด้วยว่าจงเอาไปค้าขายจนกว่าเราจะกลับมา เราจะเห็นพระองค์พูดในที่นี้บอกชัดเจนมาก เป็นคำสั่งที่บอกกับพวกเราที่คริสเตียน ว่าให้ไป ทำมาค้าขายหรือใช้ สิ่งที่พระเจ้าให้ของประทานที่พระเจ้าให้เพื่อให้ทำไมครับ เกิดดอกออกผล แต่ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับพระเจ้าได้มอบหมายและพระองค์บัญชาให้กับพวกเรา อะไรครับคือความสามารถความรู้พรสวรรค์ ของประทานที่เป็นเหมือนมีนา เงิน ที่พระเจ้าให้กับเรา และพระองค์บอกเราด้วยว่าพระองค์จะกลับมานะครับ2ข้อ2ครับเสด็จกลับมาครั้งที่2อยู่ในข้อที่15พระองค์เสด็จกลับมาครั้งนี้นี่นะครับมีพระองค์จุดประสงค์หนึ่งก็คือทรงตรวจสอบ นะเพื่อดูว่าพวกเขาค้าขายได้กำไรเท่าไหร่ นะเมื่อพระองค์กลับมาครั้งที่2พวกเรามีหน้าที่ต้องรายงาน พวกเรามีหน้าที่ที่จะต้อง ทำไมครับ แจ้งให้กับพระองค์ทราบ ว่า เราได้ทำ หน้าที่รับผิดชอบ ดูแลทรัพย์สินที่พระเจ้าให้ หรือ ความสามารถความรู้ ของประทานที่พระเจ้าให้ นะ อย่างไร 2.2 ครับพระองค์ชมเชยข้อที่ 17 ดีมากเจ้าเป็นทาสที่ดีและซื่อสัตย์ สังเกตดูคำชมเชยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาได้กำไรเท่าไหร่ แต่คำชมเชยดูที่ท่าทีชีวิตของ ทาสคือเป็นทาสที่มีความประพฤติดีและเป็นทาสที่ซื่อสัตย์ในการใช้ เงิน ที่นายมอบให้ พระเจ้าไม่ได้ดูที่ผลงาน พระเจ้าดูที่ท่าทีชีวิต ของพวกเรา ที่เราเองมี นะครับ ใน 2.3 ครับ เมื่อพระองค์ทรงเลื่อนขั้น ในข้อที่ 17 จงมอบมีอำนาจครอบครอง10เมืองหมายถึง เมื่อเขาเองได้รับผิดชอบทำหน้าที่ส่วนนั้น พระเจ้าได้เลื่อนและเพิ่ม ตำแหน่งอำนาจการดูแลรับผิดชอบ ให้กับทำไมครับให้คนเหล่านั้นที่ดีและซื่อสัตย์บางคน อธิบายไปมากกว่านี้ว่าหมายถึงในยุคของ ที่พระมาสีหา พระองค์จะเสด็จกลับมาสถาปนา อาณาจักรในยุคพันปี ให้ครอบครองดูแล งานของพระองค์ที่มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเรานำไปใช้สิ่งที่เราเองพระเจ้าให้ เมื่อเรารับผิดชอบดูแลอย่างสัตย์ซื่อพระเจ้าจะเพิ่มและเติมความรับผิดชอบ งานให้กับพวกเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้ว 2.4 ครับพระองค์ไม่เพียงแต่ ชมเชยเลื่อนขั้นแต่พระองค์ทรงตำหนิคน ทาสที่ทำไมครับไม่ได้รับผิดชอบดูแล โดยที่พระองค์ใช้คำข้อที่10 22 บอกกับพวกเราว่า ไอ้ขี้ข้าชั่วช้า นะครับ แล้วพระองค์ก็จะพิพากษาเขา นะ เราจะเห็นว่า ทาสคน ที่ได้รับ1 มีนาเนี่ย เขาเองเอาผ้าห่อเก็บไว้ แล้วเขาก็พูดก็คือทำผิดและไม่เพียงแต่ทำผิดเขายัง มีท่าทีที่ผิด เพราะว่าเขาข้าพเจ้ากลัว นั้นเป็นท่าทีที่ไม่ถูกต้อง ระหว่างทาสกับนายระหว่างเรากับพระเจ้า และเป็นคนเข้มงวดเขาเองคิดผิด นะครับ ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่จะมาหาผลประโยชน์ ใช้ประโยชน์จากเขานั่นเป็น ภาพของ ทาสที่ไม่ดี อย่าให้เรามี ความคิดนี้ อย่าให้เรามีใช่ไหมครับ ท่าทีนี้ นะครับ ที่อยู่ในใจของพวกเรา แล้ว ข้อขอไข่ครับกลุ่มคนที่สองคือชาวเมืองอยู่ในข้อที่14กับ27ก็หมายถึงพวกยิว ซึ่งเกลียดชัง นายก็คือพระเยซูที่พระเจ้าส่งมา แล้วข้อที่สองเขาปฏิเสธนายคือไม่ต้องการ ให้พระเยซูมาปกครองเขาหรือยอมรับพระเยซูแล้วเขาต้องรับโทษประหารในข้อที่27บอกให้เห็นภาพว่าคนที่ มีโอกาสได้ยินได้ฟังเรื่องของพระเยซู ถ้าเขาปฏิเสธไม่ยอมรับพระเยซูเขาจะต้องรับโทษ นะครับ พินาศนิรันดร์ นะครับขอพระเจ้าอวยพร ขอพระองค์ทรงโปรดอยู่ด้วยกับพวกเราและถ้อยคำพระวจนะของพระองค์ นะครับ